โรงเรียนสนมวิทยาคาร ยินดีต้อนรับทุกท่าน ด้วยความยินดียิ่งค่ะ
สนมวิทยาคารงามสง่า แหล่งศึกษามีวิชามหาศาล
โรงเรียนสนมวิทยาคาร เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ที่ตำบลสนม อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์
สนมวิทยาคารงามสง่า
โรงเรียนสนมวิทยาคารได้ร่วมมือกันขับเคลื่อนโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน โรงเรียนสวยน่าอยู่ โดยจัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน ให้มีความพร้อมด้านสิ่งแวดล้อม ปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เพียงพอและเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ของนักเรียน ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติ บริเวณภายในโดยรอบโรงเรียน มีการปลูกไม้ยืนต้นเป็นระเบียบร่มรื่น สวยงาม สะอาด ปลอดภัย นอกจากจะเอื้อในด้านการเรียนรู้ของนักเรียนแล้ว ยังใช้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ สร้างบรรยากาศให้โรงเรียน น่าอยู่ น่าดู น่าทำงานได้เป็นอย่างดี การดำเนินกิจกรรมโรงเรียนสวยน่าอยู่ มีวัตถุประสงค์ เพื่อจัดและปรับปรุงสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้สวยงาม สะอาด น่าอยู่ และน่าเรียนอยู่ตลอดเวลา เพื่อพัฒนาปรับปรุงระบบสาธารณูปโภค ที่ชำรุดทรุดโทรม หรืออยู่ในสภาวะเสี่ยง ให้มีความปลอดภัยสูงสุด และพร้อมใช้งานอยู่เสมอ เพื่อดึงดูดให้ผู้เรียนมีความสนใจ และมีความกระตือรือร้นกับบริบท สภาพแวดล้อมในการเรียนมากยิ่งขึ้น ตลอดทั้งให้ผู้เรียนและชุมชน ตระหนักและเห็นความสำคัญของสภาพแวดล้อมโรงเรียนมากยิ่งขึ้น โดยการร่วมมือร่วมใจกันของผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย เพื่อให้โรงเรียนมีบริบทที่สวยงาม น่าอยู่ และปลอดภัย โดยใช้รูปแบบ PDCA มีการประชุมเพื่อวางแผน กำหนดทิศทาง การพัฒนาสภาพแวดล้อม และผู้บริหารมีการวางกลยุทธ์ นโยบาย เพื่อเป็นกรอบและทิศทางการพัฒนาสภาพแวดล้อมในโรงเรียน มีการกำหนดนโยบาย วิสัยทัศน์ เป้าหมายการพัฒนาสภาพแวดล้อม ผู้บริหารกำหนดเป้าหมายของโรงเรียนในรูปแบบของการประชุม PLC ลงมติ เพื่อวางแผนกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ กลยุทธ์ และนโยบาย เพื่อเป็นกรอบและแนวทางในการดำเนินงาน มีการดำเนินการเพื่อรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสถานศึกษาที่ชัดเจน และมีประสิทธิภาพ มีการกำหนดผู้รับผิดชอบหรือมอบหมายดำเนินกิจกรรม โรงเรียนสนมวิทยาคาร มีบุคลากรที่ทำหน้าที่โดยตรงในการบริหาร จัดการ ควบคุม ดูแล ตรวจสอบและประเมินผลสิ่งแวดล้อมกายภาพโรงเรียน มีการจัดทำเอกสาร หรือแนวทางการดำเนินงานพัฒนาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน รายงานโครงการ จัดทำทรัพยากร สารสนเทศสื่อเทคโนโลยี ผลิตคู่มือการใช้แหล่งการเรียนรู้ จัดกิจกรรมแนะนำการใช้และรณรงค์การใช้แหล่งการเรียนรู้ ส่งเสริมให้มีการพัฒนาบุคลากร ด้านอาคารสถานที่ หรือสิ่งแวดล้อม โดยการศึกษาดูงาน อบรมสัมมนา โดยส่งเสริมสนับสนุนให้ครูใช้แหล่งการเรียนรู้ ทั้งในและนอกโรงเรียน ในการจัดการเรียนรู้ โดยครอบคลุมภูมิปัญญาท้องถิ่น มีการประเมินผลการดำเนินกิจกรรมโรงเรียนสวยน่าอยู่ และนำผลการประเมิน มาวิเคราะห์เพื่อพัฒนาแผนการดำเนินกิจกรรมหรือปรับปรุงต่อไป การดำเนินกิจกรรมโรงเรียนสวยน่าอยู่ ส่งผลให้ผู้เรียนมีแหล่งเรียนรู้ที่พร้อมจะเรียนรู้ สืบค้น แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีความรู้ความเข้าใจ มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน มีความรับผิดชอบในการดูแลเขตพื้นที่ภายในโรงเรียน สถานศึกษามีรูปแบบการนิเทศภายในอย่างชัดเจน มีประสิทธิภาพ ส่งผลต่อคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ทุกฝ่ายมีส่วนร่วม นำข้อมูลไปใช้ในการปรับปรุง พัฒนางานอย่างต่อเนื่องเป็นแบบอย่างที่ดี มีอาคารเรียน อาคารประกอบ ห้องเรียน สะอาด สวยงาม เป็นระเบียบ เหมาะต่อการใช้งาน เพียงพอต่อการจัดการเรียนการสอน สะดวก และพร้อมที่จะให้ครูและนักเรียนใช้งานได้ตลอดเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ ชุมชนมีแหล่งเรียนรู้ที่สะอาด สวยงาม และน่าอยู่ เพื่อสร้างประสบการณ์ชีวิต และส่งเสริมทักษะด้านอาชีพ ให้ความร่วมมือในการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน ทำให้เกิดความสามัคคีในชุมชน ตลอดจนให้การสนับสนุนในการกิจกรรม และส่งเสริมให้นักเรียนด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน โรงเรียนสนมวิทยาคาร ได้นำนวัตกรรมการขับเคลื่อนโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษา เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน โรงเรียนสวยน่าอยู่ ภายใต้การควบคุมและตรวจสอบการดำเนินการของวงจรคุณภาพ PDCA มีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์ต่อผู้เรียน ซึ่งปรากฏให้สถานศึกษาได้รับรางวัลที่เป็นประจำ ปีการศึกษา 2565 สถานศึกษามีการประชาสัมพันธ์ และเผยแพร่ข้อมูลผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียน ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม อันดับหนึ่ง ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ตามโครงการประเมินสถานศึกษา โรงเรียนสวยน่าอยู่ ระดับสหวิทยาเขต ได้รับรางวัลชมเชย ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ตามโครงการประเมินสถานศึกษา โรงเรียนสวยน่าอยู่ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และเข้าร่วมโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ผ่านเกณฑ์ในระดับดีมาก